สวัสดีทุกคนวันนี้กินอะไร มาม่าอยู่ที่ไหน ที่โรงเรียนฮัลโหลอะไรเงี้ยมา
โรงเรียน กินตามสีเสื้อ
เอากินน้ำสีเสื้อเหรอจริงเหรอวันนี้กิมใส่เสื้อสีอะไร
สีเขียว
สีเขียวที่เชื่อมีสีน้ำตาลไหมนี่ก็มีนะเออเป็นเอาไว้สีน้ำตาลไหนไปหมอนล่ะ
มาม่าก็สี ก็สีกางเกง ก็มีสีเหลืองสีเหลือง
สีเหลืองโอเค
ขนม
อันนี้ของที่เชื่อเป็นรสอะไรนะคะรสก๋วยเตี๋ยวเรือหมูทรงเครื่องค่ะ ของพี่คิมล่ะ
รสหมูสับ
มาม่าหมูสับนะโอเค เอา
รสชีส
รสชีสโอเค
ชีสแก้ม
แล้วเราก็มีอะไรนะ
แก้มชีส ตะวัน
ตะวันกินกับอะไรก็อร่อย
เราจะมากินกับมาม่ากันนะ
มาม่ากันนะโอเค โอเค ทุกคนทุกคน เริ่มเริ่มเล
love love love
ยเออ ไปค่ะ
หมูมาม่า
เริ่ม อร่อย
love เลยอ่ะ
เริ่มไหมเริ่มอาชน
love
มาใส่ถ้วยก่อน
น้ำอยากกินติ
มา พร้อมยัง
แป๊บนึงนะ
พร้อมแล้วมาชนเชียบโอเค ตะวันกินกับอะไรก็
อร่อย
อร่อยมาไปมอน บ๊ายบาย